สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ Chiangmai Niigata Keiko Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเชียงใหม่เคโก Channel นะคะ จะมาแกง ผักกาดนะคะ แกงผักกาดสูตรทางเหนือเนาะ นะคะ เราจะพูดกลางก็ได้เหนือก็ได้นะคะ วันนี้เราจะทำอาหารเหนือเนาะจะแกงผักกาด นะคะ เราซื้อผักกาดมาสอง ห่อนะคะ แล้วก็ เราจะใช้เป็นซี่โครงหมูนะคะ ทุกคนเราไม่มีมีดสับนะคะ มีดใหญ่ของเรามันไม่มีนะคะ แล้วก็ กลัวมีดมันจะหักเนาะถ้าเราเอามาสับกระดูกหมูนะคะ ทุกคน เราก็ เอาง่ายๆอย่างนี้เลยนะคะ ไม่ต้องเน้นความสวยงามนะคะ เน้นความอร่อยมากกว่าเนาะเราก็จะ ใส่ไปทั้งดุ้นอย่างนี้เลยนะคะ กระดูกหมูของเราเนี่ยนะคะ ทุกคน เอาละเครื่องปรุงของเราก็จะมีอะไรมั่งนะคะ ตอนนี้ก็ จะมีอันนี้ค่ะ สูตรของคนเหนือเราอะนะคะ ก็จะมีข่าตะไคร้เนี่ยค่ะ เราหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะเราอัดฟิตไว้แล้วนะคะ ข่าตะไคร้แล้วก็กระเทียม เม็ดผักชี เราขาดอยู่อย่างเดียวนะคะ คือ อะไรนะมะแขวนนะคะ ทุกคนเราก็จะมีหอมแดงเนาะมะแขวนเราไม่มีเราก็ไม่ต้องใส่นะคะ นะทุกคนแล้วก็กะปินะคะ กะปินี่ขาดไม่ได้นะคะ แกงเหนือนี่จะไม่เน้นปลาร้านะคะ ทุกคนจะเน้นเนี่ยแหละ พวกสมุนไพรนะคะ แต่สมุนไพรเรามีไม่ครบ เราขาดมะแขวนเนาะเราก็ไม่ต้องได้ใส่ละมะแขวนนะ เราก็ใส่แต่เม็ดผักชีนะคะ ทุกคนคอยติดตามชมนะคะ เดี๋ยวเราจะ แล้วก็พริกนะคะ ทุกคนลืมบอกไปพริกนี่ เราไม่มีพริกเม็ดเล็กนะคะ เราก็ใช้พริกแห้งเม็ดใหญ่เลยเพราะว่าเผ็ดมากเพื่อนเขาส่งมาให้เนาะแล้วก็จะ คือเชียงใหม่เคโกะเนี่ยนะจะไม่เน้นเผ็ดนะคะ ทุกคนเพราะว่าเนื่องจากว่าเรามีโรคประจำตัวเนาะก็คือกรดไหลย้อนนะคะ ไม่สามารถที่จะทานเผ็ดเหมือนทุกคนได้เมื่อก่อนนี่กินเผ็ดมากเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวนี้กินไม่ได้ละเราก็จะใช้ประมาณสัก2 เม็ดเนี่ยนะคะ ทุกคน นะคนอื่นอาจจะไม่อร่อยนะ แต่เชียงใหม่เคโกะก็คงจะอร่อยสำหรับเชียงใหม่เคโกะนะโอเคนะคะ เดี๋ยวคอยติดตามชมนะคะ
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก่อนที่เราจะไปแกงผักกาดเนี่ยนะคะ เราก็จะมานึ่งข้าวเหนียว นะคะนึ่งข้าวเหนียวก่อนเราใช้เป็นข้าวเหนียวญี่ปุ่นนะคะ เราไม่มีข้าวเหนียวไทยเนาะใช้เป็นข้าวเหนียวญี่ปุ่นเลยนะคะ ทุกคนนะ ภาษาเหนือก็ ข้าวนึ่งนะเจ้า วันนี้เราจะกินกับแกงผักกาดเนอะ แกงผักกาด กับข้าวนึ่งนะเจ้ารอติดตามชมนะคะ
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราจะโขลกนะ น้ำพริกนะคะข่าตะไคร้ นะคะ กระเทียม นะคะ ทุกคน ข่าตะไคร้ตะไคร้ กระเทียม แล้วก็เม็ดผักชีนะคะทุกคน กะเอาใส่เล็กน้อยเนาะ กะเอานะจ๊ะ ง่ายๆ นะจ๊ะ วันนี้อาหารเหนือนะเจ้า เสียดายเนาะ มันบ่มีมะแขว่นเจ้า น่าเสียดายมาก ไม่มีมะแขว่นนะคะทุกคน ใส่เม็ดผักชีอย่างเดียวก็พอเนาะ เดี๋ยวเราจะใส่หอมแดงทีหลังนะคะ เราจะใส่พริกลงไปนะคะ พริกนี่เผ็ดมากนะคะทุกคน เห็นหน้าตาเป็นอย่างนี้ดูอย่างกับไม่เผ็ดนะ เผ็ดมากแล้วนะทุกคนนะ เราใส่แค่ 2 เม็ดนะคะ อย่างที่บอกนะคะ กินเผ็ดไม่ได้นะคะทุกคนนะคะ เพราะว่าเป็นกรดไหลย้อนเนาะ อันตรายนะคะ กินเผ็ดไม่ได้ แต่ก็อยากจะกินน่ะทุกคน ก็กินจืดมานานแล้วอะนะ ช่างมันเถอะนะ คนมาดูอาจจะว่า ทำไมใส่แค่พริกแค่ 2 เม็ด มันจะอร่อยได้ยังไงนะคะ สำหรับคนที่กินเผ็ดก็ว่าไม่อร่อยอะนะคะทุกคน เมื่อก่อน Chiangmai Keiko ก็กินเผ็ดนะคะ กินเผ็ดมากนะคะ ตอนนี้มันกินไม่ได้เนาะ เราก็อร่อยในรูปแบบของเราก็แล้วกัน <laughs> นะคะทุกคน เราขออนุญาตโขลกน้ำพริกแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน มันจะใช้ถ่ายวิดีโอนานเนาะ
ค่ะทุกคน ตอนนี้เราตำน้ำพริกนะคะ เดือดได้ที่แล้วนะคะ เราก็เอาจะนำไปผัดน้ำมัน ผัดกับน้ำมันหน่อยหนึ่งนะคะ เราอย่าใส่น้ำมันเยอะนะคะ เพราะมันเป็นหมูก็มีน้ำมันในตัวอยู่แล้วเนาะ ถ่ายมือเดียวอีกแล้วล่ะค่ะทุกคนวันเนี้ย ผัดน้ำพริกให้หอมก่อนนะคะทุกคน ตอนนี้น้ำพริกก็เริ่มหอมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำหมูมาใส่นะคะ ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เรากำลังคั่วหมู คั่วหมูนะคะ ให้สุกให้หดตัวก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเติมน้ำให้ทุกคนดูนะคะ เพราะตอนนี้เราถ่ายมือเดียวค่ะ ไม่มีใครช่วยถือกล้องให้นะคะทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราจะคั่วหมูไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเติมน้ำ เราจะถ่ายให้ดูอีกที
ค่ะทุกคน
ตอนนี้นะคะ หมูของเราก็หดตัวได้ที่แล้วนะคะ หอมมากเลยนะคะทุกคน เราจะเติมน้ำล้างครกลงไปเลยนะคะทุกคน ค่ะเราเติมน้ำแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะเติมน้ำลงไปอีกหน่อยหนึ่งนะคะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันจะแห้งเนาะเราก็ ใช้เวลาต้มนานหน่อยนะคะทุกคน นะคะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำลงไปอีกนะคะทุกคนเดี๋ยวรอให้ กระดูกหมูของเราเนี่ยสุกได้ที่แล้วเดี๋ยวเราจะนำผักกาด ใส่ลงไปนะคะถ่ายให้ทุกคนดูอีกรอบหนึ่งเนาะ
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ แกงผักกาดใส่กระดูกหมูนะคะทุกคน เราเดือดปุดๆแล้วนะคะเราจะต้มให้ กระดูกหมูอีกนิ่มอีกสักนิดหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะเติมเครื่องปรุงลงไปนะคะก็จะมี เกลือเล็กน้อยนะคะทุกคน นะคะ แล้วก็จะมี รสดี นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ ผงนัวนิดหน่อยนะคะทุกคน นะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงถ้ามันจืดมันจางยังไงแล้วเดี๋ยวเราจะเติมทีหลังได้เนาะเดี๋ยวรอกระดูกหมูนิ่มอีกสักนิดหนึ่งนะคะแล้วเราเดี๋ยวเราจะใส่ผักกาดให้ทุกคนดูนะคะ
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะหมูของเรานะคะก็ สุกแล้วก็เดือดเต็มที่แล้วนะคะสุกนะคะนิ่มแล้วนะคะเราจะใส่ผักกาดลงไปเลยเนาะ นี่เลย ใส่ผักกาดนะคะวันนี้เราซื้อผักกาดมา2 กรัมนะแต่ใหญ่มากเลยนะคะทุกคน เยอะมากเลยอ่ะ นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราถ่ายมือเดียวนะคะเราขอ เอาผักกาดใส่ในหม้อเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะคนให้ดูนะคะทุกคนค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ แกงผักกาดใส่กระดูกหมูของเรานะคะน่ากินมากค่ะทุกคนกระดูกหมูจะเยอะกว่าผักกาดเลยนะคะทุกคน ค่ะ ผักกาดไม่เน้นเน้นเนื้อหมูอะค่ะนะคะทุกคน นะคะ ตอนนี้ก็ สุกได้ที่แล้วนะคะทุกคน นะคะผักกาดเนี่ยเป็นผักกาดเมืองหนาวนะคะเราจะแกงนานไม่ได้นะเดี๋ยวมันจะเละตุ้มเป๊ะนะคะทุกคนเราแกงแบบ พอดีพอดีพอให้พอดีเนาะ นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะชิมรส เนาะเดี๋ยวเราจะจิ้มแอม สักรอบหนึ่งเนาะว่ามันจืดมันจางอย่างเนาะนะเราจะชิมอีกสักรอบหนึ่งนะคะว่ามันจะจืดจางอะไรไงเดี๋ยวเราจะเติม ให้ทุกคนดูอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคนตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะตักใส่ถ้วยให้ทุกคนดูเนาะเพราะมันสุกได้ที่แล้วนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ แกงผักกาดใส่กระดูกหมูซี่โครงนะคะ ก็เป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน น่ากินไหมคะ นะคะ ทุกคน อร่อยค่ะ อาหารเหนือนะคะ แกงผักกาดใส่กระดูกหมูนะเจ้า เนอะ สุกเป๋นตี้เรียบร้อยแล้วเจ้า เดี๋ยวเราจะกิ๋นหื้อทุกคนดูเนาะ เดี๋ยวเราจะไปรับประทานให้ทุกคนดูนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยนะคะ ใส่พริกไปแค่ 2 เม็ดก็เผ็ดละนะคะ ก็สีสันโอเคเลยนะคะ น่ากินค่ะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะไปชิมให้ทุกคนดูเนาะ
ค่ะทุกคน
วันนี้นะคะ เราจะกินแกงผักกาดเนาะ กับข้าวนึ่งนะเจ้า ไงคะ น่ากินก่อเจ้า นะเจ้า นะคะ เราจะกินกับข้าวเหนียวหรือข้าวนึ่งนะคะ ทุกคน นะคะ นี่ค่ะ ทุกคนดูสิ กระดูกหมูนะคะ เราไม่มีมีดตัดนะคะ แล้วก็แกงอย่างนี้เลยนะคะ ชิ้นเอฟเลย ชิ้นใหญ่มากค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราจะชิมให้ทุกคนดูเนาะ นะคะ ทุกคน นะคะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวปั้นอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ อร่อยค่ะทุกคน ไม่เผ็ดมากค่ะ เราใส่พริกไปนิดเดียวเองนะคะ รสชาติพอดีพอดีเลยค่ะทุกคน อร่อยเจ้า หมูนิ่มขนาดเจ้า ผมเผ้ากระเซาะกระเซิงหน่อยเน่อ ผมเผ้ากระเซาะกระเซิงหน่อยนะทุกคน เดี๋ยวจะไปอาบออนเซ็นหนาวนะคะ หนาวไม่รู้จะหายสักที วันนี้อยากกินแกงผักกาดอะทุกคน เห็นไหม ผักกาด กาด นะคะทุกคน นี่ข้าวเหนียว อุ่นๆ ร้อนๆ อร่อยมากทุกคน รสชาติลงตัวเป๊ะเลย ใส่พริกส
2 เม็ดพอดีพอดีพอดี พริกอะไรก็ไม่รู้เผ็ดเผ็ดทุกคน เพื่อนบอกมาบอกว่าอย่าใส่เยอะนะ เม็ดสองเม็ดก็เผ็ดแล้วอะ จริงอะ นี่ใส่2 เม็ดนะคะ พอดีพอดีเลยคน อร่อย แต่ถ้าคนกินเผ็ดเนี่ยเราก็ว่าจืดอะเนาะ อร่อยมากทุกคน นี่แหละ ใช้มือนะ โอ้ ลำขนาดทุกคน ลำขนาดเลยเจ้า ลำขนาด ลำแต่ลำว่ะ บ้านเฮาก็ปีใหม่สงกรานต์เนาะ วันสองวันนี่ก็ ถ้าจะกินลาบกินลู่กันแอ่วกันม่วนนะเนาะ หลายปีนักแกแล้วเนอะ มันได้แอ่วสงกรานต์นี่นะ 10 กว่าปีแล้วก้า เอาละค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ ขอกินข้าวก่อนเนอะ นะคะทุกคน ถ้าใครเข้ามาชมแล้วอย่าลืมนะคะ ขอฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้เราหน่อยนะคะ เราก็มีช่องทางหนึ่งนะคะ คือ Facebook นะคะ Chiangmai Niigata Keiko นะคะ ดูได้สองช่องทางเลยนะคะ คลิปนี้เราขอทานข้าวก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ